สวัสดีครับ วันนี้ Auto Update by Grand Prix Online นะครับเราอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีนนะครับกับงานนี้ที่เรามากันก็คือ Auto Shanghai 2025 นะครับวันนี้ที่เราเข้ามาเนี่ยนะครับเป็นรอบของ Public คือรอบของประชาชนทั่วไปนะครับเดี๋ยวงานวันนี้เนี่ยเราจะเก็บบรรยากาศในส่วนของบูธของ BYD มาชมกันนะครับแล้วดูว่าแต่ละรุ่นของเขามีรุ่นไหนที่น่าสนใจกันบ้างนะครับแต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนนะสำหรับการมาที่งานเซี่ยงไฮ้ออโต้เนี่ยเราก็จะเห็น เจ้าถิ่นเขาเนี่ย <laughs> อาจจะมีเดินตัดกล้องบ้างอะไรบ้างนี่เป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับแต่เราจะพยายามเก็บให้เห็นภาพได้ดีที่สุดเดี๋ยวมาเริ่มดูกันครับว่าที่บูธนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ เอาละครับมาที่คันแรกกันก่อนเลยครับที่เห็นคันนี้นี่ให้กล้องนำมาดูเลยฮะคันนี้ว้าวมากบอกเลยและเด่นมากในบูธของ BYD นะครับนี่ก็คือฮั่น LDM นะครับคันนี้เป็น Plug-in Hybrid นะครับซึ่งดีไซน์แบบนี้โอ้โหบอกว่ากล้ามากๆเพราะว่านี่เขาเป็นคอนเซปต์มาจากเกมชื่อว่า Black Myth หรือว่าหงอคงที่ กำลังฮิตกำลังดังเนี่ยก็เลยได้ไอเดียคอนเซปต์มาออกแบบรถคันนี้นะครับซึ่งเราจะเห็นว่าในความว้าวของเขาเนี่ยความกล้ามากๆคือมีการตกแต่งด้วย part อุปกรณ์ที่โอ้โหดูนะฮะเป็นเกล็ดมังกรเลยนะครับมี สกรีนเป็นรูปของมังกรนะฮะ แล้วก็เราจะเห็นว่าที่บริเวณที่หน้ากระจกข้างบนนะฮะจะมีเป็นกล้องแล้วก็เป็นตัวกล่องสัญญาณข้างบนนี้ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าใน ยุคใหม่ของรถของ BYD เนี่ยเขาจะมีเป็นระบบที่เรียกว่าเป็น God Eye เข้ามาด้วยซึ่งก็จะช่วยในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ช่วยในเรื่องของ การขับขี่อัตโนมัติด้วยนะครับทีนี้เรามาดูที่ตรงด้านข้างนะครับ ล้อสวยมากล้อทองโอ้โหคาลิเปอร์ทองมาเลยฮะตามคอนเซปต์ของเขาเลย เน้นสีทองกับสีดำนะครับ ทั้งคันเนี่ยเป็น wrap สติกเกอร์มานะฮะด้านข้างตรงนี้จะเห็นเลยชัดเจนนี่ Black Myth หงอคง แล้วที่เด็ดมากก็คือการใส่ part ตกแต่งพวกนี้นะครับเป็นสไตล์ของเกร็ดมังกรนะครับมีลายก้อนเมฆอะไรต่างๆแล้วก็ด้านข้างเราจะเห็นว่าด้านหน้าฝากระโปรงเนี่ยเขาก็จะเป็น หัวมังกรใช่ไหมฮะแล้วก็ด้านข้างไล่มาก็เป็นตัวมังกรมานะฮะ มีกาบข้างตรงนี้ก็บอกเลยนะฮะถ้าใช้จริงๆรับรองพังนะ <laughs> แต่ทำโชว์แบบนี้ถือว่าสวยมากๆนะฮะงานคมดีด้วยนะฮะมาถึงตรงด้านท้ายเลยก็คันนี้ก็จะเป็น plug-in hybrid นะครับทั้งสองฝั่งเนี่ยก็จะมีฝั่งที่เติมน้ำมันแล้วก็เสียบปลั๊กชาร์จได้ด้วยนะครับซึ่งตัวชุดแต่งของเขาเนี่ยยาวมาถึงด้านหลังนี่เลยนะครับรวมถึงตัวสปอยเลอร์นะฮะ แล้วก็มาดูตรงด้านหลังตรงนี้เนี่ยนะฮะ โอ้เขาใส่รายละเอียดไว้เต็มไปหมดเลยนะฮะ จะเห็นว่าเป็นงานที่ว้าวมากๆ แอบแตะดูเล็กๆ โอ้ยงานเนียนดีด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นการออกแบบที่ ทำออกมาแบบน่าสนใจมากๆ แล้วก็ โอ้โห สุดจริงๆนะฮะ คือด้วยคอนเซปต์ของเขาที่ทำออกมาเนี่ยถือว่าชัดเจนมากๆนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ อยู่ที่หน้าบูธเลย แล้วก็โดดเด่นมากๆกับคันนี้ครับ ฮั่น DMI คันนี้ซึ่งเป็น Plug-in Hybrid ครับ มากันที่ SUV ขนาดใหญ่กันบ้างนะครับ นี่คือ BYD Dynasty D นะครับ จะเห็นว่ารูปทรงตัวถังเนี่ย ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ กระจังหน้านี่ตันๆ ใหญ่ ๆ เลย ซึ่ง Dynasty D คันนี้เนี่ยเป็นการเปิดตัวครั้งแรกของโลกเลยนะครับ ถือว่าคันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่ง ไฮไลท์ของที่บูธ BYD นี่เลยนะครับ ซึ่งในคอนเซปต์ของเขาเขาบอกไว้ว่าเป็นการประสาน ความสวยงามแบบจีนเข้ากับนวัตกรรมที่ล้ำสมัย โดยเขามีแนวคิดที่ว่า ตัวนี้เป็น Dragon Face นะฮะ ซึ่งดูดีนะฮะ ดูซิว่ามันจะเป็น Dragon Face ได้ไหมนะฮะ โอ้แต่ดูแล้วก็มันเหมือนมีเป็นหนวดมังกร มีเป็นปาก มีเป็นอะไรอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าในแนวยาวเลยนะครับ เป็น light bar นะฮะ ยาวเกือบ 2.4 เมตรเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจากชายคาของวังโบราณกันเลยนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าตรงนี้มันจะดูคล้ายกับหนวดมังกรนะครับ แล้วก็ล้อของเขาจะเป็นล้อขนาด 23 นิ้วเลยนะฮะ จะดูว่า ไปก่อน 23 นิ้วเลยยอล้อขนาดใหญ่เลยนะครับ ส่วนไฟท้ายนะครับ น่าเสียดายที่ว่าเราอาจจะไม่ได้เห็นตัวไฟท้ายของเขานะฮะว่าเป็นยังไงนะครับ แต่ ด้วยคอนเซปต์ของเขาเนี่ยเขาบอกว่าไฟท้ายเขาจะทำเป็นลายแบบสไตล์จีนเอาไว้นะครับ เป็นแบบ 3 มิติเลยนะครับ ห้องโดยสารโอ้โห เสียดายมันมองไม่เห็นนะครับ แต่ถ้าเรามองแบบนี้เนี่ยจะเห็นเลยว่าด้วยช่วงตัวถังเนี่ยช่วงฐานล้อค่อนข้างยาวนะครับ พื้นที่เบาะหน้ากับเบาะหลังเนี่ยจะอยู่ว่าค่อนข้างห่างกันมากนะครับ เพราะนั้นมันจะค่อนข้างกว้างมากเลยนะครับ เขาบอกว่าภายในเนี่ยเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากพระราชวังต้องห้ามนะครับ จะมีการใช้สีทองแทรกไว้อยู่ข้างในด้วยนะครับ เป็นวัสดุเนี่ยเขาบอกว่าเป็นวัสดุที่มาจากเส้นทางสายไหมเลยนะฮะ จะมีทั้งเป็นสไตล์แบบไม้ไผ่ทองคำเปลวกระดาษจีนโบราณอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญข้างในเขาจะมีเป็นหน้าจอถึง 8 จอ เดาว่า หน้าจอ 8 จอก็คือน่ามีทั้งด้านหน้าจอด้านหน้านะครับ ด้านหลังแล้วก็อาจจะมีหน้าจอที่ด้านบนเสริมไปด้วยนั่นเองด้วยนะครับ ตัวถังเนี่ยเห็นแบบนี้นี่คือ 5.3 เมตรเลยนะครับ ถือว่ายาวมากๆนะฮะ มาดูทางฝั่งด้านข้างนี้กันบ้างนะฮะ แล้วเราจะเห็นว่าในส่วนของกระจกมองข้างของเขาเนี่ยนะฮะ ถ้าดูให้ดีๆเนี่ย มันจะเป็นแนวเรียวๆจริงๆแล้วเป็นกล้องนะครับ ซึ่งใน ซีรีส์ของ Dynasty เนี่ยเขาบอกเลยว่าทำ ยอดขายใน 5 ปีเนี่ยได้ถึง 2 ล้านคันเลยนะครับ เราก็ยังใช้แพลตฟอร์ม e-platform 3.0 evo ด้วย ซึ่งเขารับการชาร์จไฟเนี่ยได้สูงสุดถึง 1,000 กิโลวัตต์เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเขาบอกว่า ในการชาร์จไฟ เพียงแค่ 5 นาที จะสามารถขับได้ไกลถึง 400 กิโลเมตรกันเลย โอ้โห สุดจริงครับ เอาละครับ ถัดมาอีกคันหนึ่งนี่ก็เป็นในซีรีส์ของตระกูล Ocean นะครับ นี่คือ Ocean S นะครับ คันนี้ก็เป็นรถต้นแบบที่ทำให้เห็นแนวโน้มในการออกแบบของ BYD ในซีรีส์ Ocean ในอนาคตนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ ซึ่งแน่นอนก็จะมีทั้ง EV ล้วนนะครับ เป็น DMI ด้วยนะครับ ก็จะมีใน หลากหลายขุมพลังให้ได้เลือกนะครับ และที่สำคัญเขาก็ยังใส่เรื่องของเทคโนโลยี God Eye เอาไว้ให้ด้วย ซึ่ง BYD Ocean S เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นซีดานเรือธงเลยนะครับของ Ocean Series ครั้งนี้ก็เป็นการเปิดตัวครั้งแรกด้วย ซึ่งเนี่ยแหละครับเป็นในสไตล์ของมหาสมุทร เรื่องของงานดีไซน์ความพริ้วไหวของเส้นสายของตัวรถต่างๆ รวมถึงการออกแบบภายในของห้องโดยสารด้วยที่จะให้ความรู้สึกเหมือนกับอยู่ในมหาสมุทรนั่นเองนะครับ พอพูดถึง BYD ในตระกูล Ocean นะครับ อย่างคันนี้เป็น Ocean S เนี่ยนะครับ ในตระกูลของเขาก็จะมี Seal ด้วยนะครับ Seal ก็จะมีเป็น 06 EV นะครับ 06 DMI Travel Edition นะครับ ซึ่งก็จะมี ที่เป็น SUV ขนาดกลางนะครับ ที่ใช้เป็นเทคโนโลยี DM ในรุ่นที่ 5 ซึ่งก็เป็นแพลตฟอร์ม 3.0 Evo ด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่งในตระกูล Ocean เนี่ยนะครับ อย่างตัว Seal ที่พูดถึงเมื่อกี้เนี่ยก็จะมี การจำหน่ายในช่วงไตรมาสที่ 3 ของปีนี้อีกด้วยนะครับ ก็ถือว่า ทำให้เห็นแนวทางในการออกแบบของBYD ในตระกูล Ocean ในอนาคตนะครับ ก็ถือว่าพักหลังเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะดีไซน์ให้มีความเรียบหรูดูดีมากยิ่งขึ้น จะเห็นว่าเส้นสายลายข้างตัวรถเนี่ย ลายเส้นข้างตัวรถจะน้อยลงนะครับ จะมีความเรียบมากขึ้นนะครับ แต่คันนี้เนี่ยเป็นต้นแบบก็เลยอาจจะไม่ได้เหมือนกับตัวจริงถ้าจะจำหน่ายนะครับ แต่ถ้ามองในแบบนี้แล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นซีดานขนาดใหญ่ แล้วก็ดีไซน์มีความสวยงามและมีความสมมาตรสูงนะครับ ถือว่าน่าสนใจมากๆอีกหนึ่งรุ่นกันนะครับ ใครที่เป็นแฟนๆของตระกูล Ocean Sealion Seal อะไรพวกนี้ต่อไปน่าจะได้เห็นดีไซน์ที่ เป็นสไตล์นี้มากขึ้นด้วยนะครับ เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของเทคโนโลยี God Eye ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเรื่องของความปลอดภัยที่อยู่ใน BYD นะครับ จะพามาดูว่าใน รุ่นใหม่ของ BYD นะฮะจะให้กล้องไปเห็นที่ตรงนี้ครับ เราจะเห็นว่า เป็น กล้องนะครับอยู่ที่บริเวณกระจกด้านหน้า แล้วก็เป็นกล่องด้านบนเป็นตัวเซ็นเซอร์นะครับ ซึ่งตรงนี้แหละฮะจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องของ กล้องแล้วก็ระบบการส่งสัญญาณต่างๆ ที่ช่วยเหลือในเรื่องของการขับขี่ ซึ่งจริงแล้วอ่ะเราก็จะคุ้นเคยกับพวกระบบพวกนี้มาอยู่แล้วใช่ไหมฮะซึ่งระบบการทำงานต่างๆเนี่ยมันจะรวมเอาทั้งกล้องที่อยู่รอบคันนะครับ รวมถึงกล้องที่อยู่ด้านบนเนี่ยนะครับ <coughs> ทำการประเมินผลเพื่อช่วยเหลือ ในการขับขี่นะครับ ซึ่งเขาก็เรียกว่าเป็นการขับขี่ขั้นสูงเลย ซึ่งทาง BYD เนี่ยเขาก็จะบอกออกทำออกมาเป็น 3 รุ่นนะครับ ก็เป็นรุ่น A B C แต่เรื่องของรายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยมันเป็นการทำงานของเซ็นเซอร์นะครับที่อยู่ด้านบนกับตัวกล้องที่อยู่ในรอบคันเนี่ยในช่วยในการประเมินนะครับ ซึ่งหัวใจหลักนั่นก็คือเรื่องของ เทคโนโลยีของชิปความเร็วสูง ที่จะสามารถประมวลผลได้อย่างรวดเร็ว สามารถส่งสัญญาณจากวัตถุที่อยู่ด้านหน้ารถเข้าไปสู่ในตัวรถ ซึ่งก็จะช่วยให้มีความปลอดภัยในการขับขี่ได้มากขึ้น ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาก็บอกเลยว่า เป็นการขับขี่แบบอัตโนมัติ มากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งปกติเดิมเราคุ้นเคยกับเลเวล2ใช่ไหมครับ อันนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นเทคโนโลยีที่สูงมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ ไปดูคันอื่นต่อครับ ตามมาตามมาคันนี้ก็เด็ดนี่คือ BYD Seal 06 GT นะครับ คันนี้ก็มาในสไตล์ของเกม Black Myth หงอคงเหมือนกัน แต่คันนี้ดีไซน์ต่างออกไปครับ เพราะว่าคอนเซปต์เข้ามาเป็นงูนะฮะ ก็จะเป็นการ wrap รถทั้งคันด้วยเหมือนกัน แล้วก็จะมีรูปลายลวดลายสไตล์จีนนะครับ ด้านหน้าตรงนี้ก็เห็นเป็นงูนะครับ มีเขี้ยวนี่แต่อยากให้ดูว่า มีเขี้ยวเป็นไฟด้วยโอ้โหทำเป็นเล่นไปนะฮะ ด้านข้างมีการตกแต่งเสริมเป็นลายก้อนเมฆนะครับ มีเป็นลายงูแล้วก็ตรงนี้นี่ดู เดี๋ยว นี่ ตางูหรือตาก็ซิล่าฮะ <laughs> เนี่ยด้านข้างก็จะ wrap เป็นคอนเซปต์ของ เกม Black Myth นะครับ ก็จะเป็นลายงู แต่ผมบอกเลย ลายงูตรงนี้ ให้กล้องมาอยู่ตรงนี้ฮะกล้องมาตรงนี้กล้องมาตรงนี้ตรงนี้ ให้ดูในมุมเดียวกันนะฮะ ตรงนี้นะฮะผมบอกเลย นึกว่าไม่ใช่งู ทีแรกนึกว่าเป็นพญานาค <laughs> เอากลับมาข้างหลังตรงนี้ อันนี้เขาก็ทำเป็นลายเหมือนเกล็ดงูนะครับ ตัวหางหลังนี่ก็ดีไซน์เป็นลายก้อนเมฆนะฮะแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของเนี่ยนะฮะทางสไตล์จีนของเขาแบบนี้เนี่ยนะครับ ส่วนตัว emblem เขาก็ทำเป็นสีทองด้านนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ลักษณะเป็นตัวนี้ขึ้นมา มันก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะฮะ ตรง แต่เท่ดีเท่ดีเท่ดี บอกเลยครับคอนเซปต์ดีไซน์แบบนี้เนี่ยเป็นการตกแต่งแบบนี้เนี่ยพี่จีนเขาเล่นหนักจริงๆ เดี๋ยวมีอีกคันโหดกว่านี้อีก เดี๋ยวตามไปดูนะครับ มาครับเนี่ยแหละบอกเลยว่าคันนี้โหดจริงเมื่อกี้เราเห็น มังกรเราเห็นงูอันนี้ หงอคงชัดเจนมากเพราะว่านี่คือตัว รัดศีรษะของหงอคงชัดเจนเลยนะครับซึ่ง รถคันนี้คือถัง L นะครับเป็นมอเตอร์คู่นะครับคันนี้ก็ใช้แพลตฟอร์ม E 3.0 ด้วยเหมือนกันชาร์จแค่
尊敬的各位来宾，比亚迪精彩
5 นาทีวิ่งได้ 400 กิโลเมตรขนาดนั้นเลยนี่เป็น SUV แบบไซส์ใหญ่เลยนะครับแล้วคันนี้ก็มาพร้อมกับคอนเซปต์ของ
将于5 分，期待您的莅临，谢谢。
หงอคงชัดเจนเลยนะครับนี่ก็จะเห็นว่าถ้าใครเห็นลวดลายบริเวณด้านหน้านี้ก็จะเห็นเลยว่านี่คือแหวนรัดหัวของหงอคงนะฮะแล้วก็มาดูในส่วนของการ wrap เนี่ยนะฮะเขาจะเป็นลวดลายที่เกิดขึ้นมานะฮะเน้นเป็น เหมือนกับลายเหมือนลายเสือเลยนะ แล้วก็ตัว ล้อนะฮะ ตรงนี้นี่ก็เป็นลวดลายเหมือนลายก้อนเมฆนะครับ ถือว่าทำออกมาได้สวยเลยนะฮะอันนี้ตัวท่ออากาศเขาก็เป็นลายก้อนเมฆทำมาด้วยเหมือนกันข้างบนก็
尊敬的各位来宾，
ติดตั้งเป็นเรื่องของ
比亚迪精彩演绎将于5分钟后正式开始，
ไฟ LED นะครับ มาดูลวดลายด้านข้างนะฮะ
期待您的莅临。
คันนี้เนี่ยจะไม่ได้ใส่แบบ โลโก้เยอะๆตรงกลางนะครับจะให้เห็นเป็นตัวรถเต็มๆแต่ว่าจะมีเป็นสัญลักษณ์ของตัวเกมอยู่ด้านหลังนั่นเองนะครับ ด้านท้ายนี่ก็จะเห็นเป็น ตัวโหผมเรียกไม่ถูกเลยว่ามันเป็นหางอะไรยังไงบ้างดูเต็มไปหมดเลยนะฮะตรงนี้ซึ่ง สัญลักษณ์ต่างๆที่มีให้เห็นอยู่ตรงนี้นี่คือเป็นตามคอนเซปต์จากในเกมเลยนะครับ ก็สำหรับตัวถัง L เนี่ยเราก็จะ เห็นว่าตัวของดีไซน์ของเขาเนี่ยนะครับคือเขาเล่นเรื่องของภาพลักษณ์ค่อนข้างเยอะนะครับการเล่น การ collab กับ เกม Black Myth หงอคงที่กำลังดังอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับทำให้หลายคนเนี่ยเขาเข้ามาสนใจดูเรื่องของการตกแต่งในสไตล์นี้กันนะครับก็ถือว่าพามาดูอะไรที่แบบว้าวๆแปลกตากันดูนะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปดูรถในส่วนของรุ่นปกติกันบ้างนะครับ เอาละครับเราไปดูตัวแต่งพิเศษกันมาแล้วคันนี้เรามาดูรุ่นที่หลายคนถามหาแล้วก็ได้ข่าวกันมานั่นก็คือรุ่นนี้เนี่ยนะครับ นี่คือ BYD Dolphin นะครับเป็นรุ่นที่ ปรับโฉมนะฮะ เราเห็นชัดๆเลยว่ามีการปรับโฉมในส่วนของพวกไฟท้ายนะครับ เรื่องของไฟหน้านะครับที่มีการปรับเปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็สำหรับตัวสเปคในจีนตอนนี้เนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นว่าจะมีเรื่องของกล้องรอบคันที่ติดตั้งเพิ่มเติมเข้ามานะครับ จะมีกล้องที่บริเวณแก้มข้างนะครับ เป็นกล้องรอบคันติดตั้งมาหลายจุดนะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของระบบช่วยเหลือในการขับขี่ให้มาด้วยนะครับ แต่ที่เด็ดสุดก็คือภายในเขาก็มีการปรับใหม่นะครับ ในส่วนของคอนโซลนะครับของพวงมาลัยเนี่ยมีการเปลี่ยนนะครับ แล้วก็มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะครับ แอร์หลังก็มีมาให้ด้วย แล้วก็ คันนี้ที่เพิ่มเติมขึ้นมานะฮะก็คือ นี่ฮะที่พักแขนตรงกลางอันนี้นะครับ ก็จะเป็นตู้เย็นมาให้ด้วยนะฮะเป็นตู้เย็นขนาดเล็กเนี่ยซึ่งสามารถที่จะใส่กระป๋องน้ำเนี่ยได้ประมาณสัก 4-5 กระป๋องได้อยู่นะครับ ก็ถือว่าใหญ่ระดับหนึ่ง ซึ่งเขาจะทำความเย็นได้ ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะฉะนั้นสามารถที่จะแช่น้ำเย็นเนี่ยได้สบายเลย แต่ทีนี้ถามว่าในบ้านเราเนี่ยจะนำตัว minor change ตัวนี้เข้ามาหรือเปล่าเนี่ยอันเนี้ยลองคุยดูแล้วมันอยู่ที่ว่าซัพพลายเออร์ไทยเนี่ยเราสามารถที่จะทำ ในส่วนของ ฟังก์ชันพวกที่เป็นตู้เย็นต่างๆ พวกนี้ ทำได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยในบ้านเราเนี่ยเป็นการประกอบไทยอยู่แล้วด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องการปรับเปลี่ยนออปชันหลายๆอย่างที่ใส่เข้ามาเนี่ยก็อยู่ที่ว่าซัพพลายเออร์ของเราจะทำพวกนี้ได้หรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ แต่ดูแล้วก็ถือว่ามีความน่าสนใจนะ โดยเฉพาะใครที่ชอบเดินทางเนี่ยพวกตู้เย็นแบบนี้เนี่ยถือว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะครับ ก็ถือว่าในภาพรวมก็จะมีการปรับเปลี่ยนแค่ในส่วนของไฟหน้าไฟท้ายนะครับ แล้วก็เรื่องของตัวคอนโซลพวงมาลัยเปลี่ยนใหม่แค่นั้นเองนะครับ แต่สลับมาพูดถึงเรื่องของเทคโนโลยีของ BYD กันบ้างนะครับ จากที่เรารู้กันว่า BYD เนี่ยเขาก็มีความโดดเด่นในเรื่องของ Blade แบตเตอรี่นะครับ ซึ่งก็เป็นแบตเตอรี่ที่ให้พละกำลังไฟสูง แล้วก็มีความทนทานนะครับ ทนต่อการ ทนต่อเรื่องของไฟไหม้ มีน้ำหนักเบาอะไรต่างๆ พวกนี้เนี่ย ทีนี้มาดูกันที่บูธด้านหลังเขาเนี่ยเขาจะเป็นโซนที่โชว์ในเรื่องของเทคโนโลยีของเขานะครับ อย่างที่เราเห็นตรงนี้เนี่ย ถามว่านี่มันคืออะไร นี่มันคือกล่องที่จะติดอยู่บนหลังคานะครับ แล้วเขาก็จะมีโดรนอยู่ด้วยนะฮะ ซึ่ง เนี่ยฮะจะเป็นลักษณะการขึ้นลงแบบนี้เลย เราอาจจะสงสัยว่าแล้วเขามีไว้ทำไม ใช่ <laughs> ผมก็สงสัย <laughs> ว่าเราจะใช้แล้วมีไอ้พวกนี้ไว้ทำไม แต่นั่นเขาทำให้เห็นว่า ในเรื่องของแบรนด์จีนเองเขามีการ collab แล้วก็มีการลงทุนร่วมกันนะครับ อย่างอันนี้เนี่ยก็เป็นการทำงานร่วมกับโดรนของ DJI ซึ่งด้วยสเปคต่างๆในการใช้งานเนี่ยเราขับรถไปเนี่ยด้วยความเร็วประมาณสัก 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราสามารถที่จะปล่อยโดรนบินขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็ถ่ายรูปในตัวรถเราได้นะครับ ซึ่งเนี่ยฮะจากการแสดงให้เห็นภาพในด้านหลังเนี่ยก็จะเห็นว่า เนี่ยฮะโดดขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ถ่าย ซึ่งตัวสเปคของเขาเนี่ยถ่ายได้ถึง 4K Ultra เลยนะ แล้วก็ในช่วง 2 กิโลเมตรเนี่ยนะฮะก็จะสามารถที่จะบินกลับมาที่ตัวรถได้เอง จากตัวส่งสัญญาณตัวนี้ได้เอง ก็ถือว่าเป็นอะไรใหม่ที่เขาทำเสริมขึ้นมาทำให้มีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวเราตามมาดูในส่วนอื่นๆต่อไปนะครับ ในส่วนของเทคโนโลยีต่างๆเขาเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วมันจะมีหัวใจหลักๆ คือในเรื่องของ ระบบการทำงานความรวดเร็วของระบบ ต่างๆของเขาหรือพูดง่ายๆคือสมองกลของเขาเนี่ยนะครับ ตรงจุดนี้เขาก็จะแสดงให้เราเห็นว่าจะมีเป็น central control ของเขาเพื่อที่จะ สั่งการไปในส่วนต่างๆของรถนะครับ ซึ่งอย่างคันนี้เองเนี่ยเป็น Dual Motor นะครับ ก็จะมีตัว กล่องตัวกลางนี่แหละ ที่คอยส่งสัญญาณคำสั่งต่างๆ ไปถึงด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ ในการบังคับ แรงบิดต่างๆของล้อทั้ง 4 ล้อเนี่ยนะครับ รวมถึงเขาก็ยังมีการ โชว์ในส่วนของ การทำงานของ Dual Motor อะไรต่างๆ พวกนี้ด้วยนะครับ ดูใน เรื่องของระบบการทำงานแบบไฮบริดแบบ Plug-in Hybrid อะไรต่างๆนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเทคโนโลยี DM นะครับ ก็เป็น Generation ที่ 5 แล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบ Plug-in Hybrid นะครับ สามารถใช้ได้ทั้งน้ำมันแล้วก็ มอเตอร์ไฟฟ้าควบคู่กันไปนะครับ ถัดมาทางฝั่งนี้ อันนี้เขาก็โชว์ในส่วนของ เทคโนโลยีของช่วงล่างนะครับ อย่างตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นเลยว่า นะฮะอันนี้จะเป็นช่วงล่างแบบ ถุงลมนะฮะ คือเขาก็จะโชว์ในเรื่องของการทำงาน ในแต่ละรูปแบบของ ทั้งแพลตฟอร์มตัวใหม่ ทั้งเรื่องของช่วงล่าง ทั้งเรื่องของเทคโนโลยีนะฮะเรื่องของ การทำงานของสมองกลของเขาว่าทำงานได้รวดเร็วแค่ไหนอะไรยังไงนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นช่วงล่างที่เรียกว่าเป็นแบบ Maglev Motor นะครับ ซึ่ง ผมใช้คำว่ายังไงดีคือปกติแล้วในระบบช่วงล่างมันก็จะมีระบบกลไกต่างๆ อันนี้คือพูดง่ายๆคือ มันไม่มีกลไกอะไรเลยนะฮะ ใช้เป็น ระบบที่เขาเรียกว่าเป็น Maglev Motor เข้าไปนะฮะ เพราะนั้นก็เลยจะมีน้ำหนักเบา แล้วก็ทำงานได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ เรื่องของ การ support ในของช่วงล่างอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งก็จะทำให้ช่วงล่างมีความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้น ตอนนี้มันกลายเป็นว่าเรื่องของอุปกรณ์ที่เราเคยมีที่เราเคยเห็นเนี่ยมันถูกเปลี่ยนเป็นในส่วนของเทคโนโลยีที่เอามาใช้ทดแทนกันแล้วด้วยเหมือนกันเนี่ยนี่ก็ทำมาให้ดูเป็นคอนเซปต์ของเขานะครับ เดี๋ยวเราไปดูคันอื่นๆต่อที่ว่ายังมีคันไหนที่น่าสนใจอีกบ้างครับ มาถึงจุดนี้กันบ้างนะครับ นี่เป็นในการโชว์เรื่องของ Super E Platform ของเขานะครับ ซึ่งแน่นอนเรื่องของโครงสร้างตัวถังเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากในรถไฟฟ้าในจุดนี้เขาก็แสดงให้เห็นว่ามีการจัดเรียงเรื่องของแบตเตอรี่ฮะเบรกแบตเตอรี่ วางในลักษณะแบบไหนกันบ้างนะครับ แล้วก็เขาจะมีจุดแข็งทั้งในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ในส่วนของเบรกแบตเตอรี่นะฮะซึ่งเราจะเห็นว่าเนี่ยเขาเป็นส่วนหนึ่งของตัวถังเลยนะครับ เนี่ยนะฮะเป็นส่วนหนึ่งของตัวถังเลยนะฮะ แล้วก็ยังผสานการทำงานของพลังงานไฟฟ้าเข้าไปแบบ 8 8 in 1 นะฮะ8ใน 1 เลย มีการควบคุมด้วย ระบบส่วนกลาง แล้วก็ยังสามารถที่จะอัปเกรดระบบอัตโนมัติได้ด้วยตัวเองด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าฐานล้อเขาค่อนข้างยาวนะฮะ แล้วก็ ทำให้เห็นว่าเรื่องของแพลตฟอร์มตัวใหม่นี้เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของความปลอดภัยและระบบการส่งกำลัง ที่นุ่มนวลและใช้งานได้สะดวกและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับเอาละครับเราพาไปดูรถดูเทคโนโลยีไปแล้ว เราพามาดูในภาพรวมของบูธเขาบ้างครับ เราจะเห็นว่าในบูธของเขาทั้งหมดเนี่ยถ้ากล้อง pan ไปนะ เราอยู่จุดนี้แล้ว pan ไปดูจุดนู้นนะครับ ทั้งหมดเนี่ยจะมีรถร่วมๆ 30-40 คันกันเลย รวมถึงโซนจัดแสดงเรื่องของเทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ยเรามาดูครับว่ามาเดินไล่ตามกันมาดู จริงแล้วถ้าในภาพรวมเนี่ยเราจะเห็นว่ารถของเขาเนี่ยจะเริ่มมีการติดตั้งพวกเทคโนโลยี God Eye อะไรต่างๆ เอาไว้ด้วยนะครับ เรื่องของเทคโนโลยีความปลอดภัยอะไรต่างๆเนี่ยและที่สิ่งที่เราจะเห็นได้ชัดเจนนั่นก็คือ รถของเขา จะเน้นไปในเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของการชาร์จที่เร็วขึ้นเป็นหลักนะครับ ซึ่งคอนเซปต์ของเขาในครั้งนี้ก็พูดง่ายเลยครับ เทคโนโลยีเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพื่ออนาคตนั่นเองนะครับ ซึ่งนอกจากตัวรถยนต์รุ่นใหม่ รถยนต์ต้นแบบที่เราพาไปดูกันแล้วเนี่ยนะครับไฮไลท์อย่างหนึ่งที่เขาอยากจะโชว์มากๆนั่นก็คือเนี่ยนะครับเรื่องของการชาร์จนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย การชาร์จของเขา เป็นเขาเรียกว่าเป็น เมกะวัตต์แล้ว จากชาร์จตัวนี้เราไปดูเนี่ยกล้อง ตามไปดูที่ชาร์จตัวนี้เลยนะครับ คือตอนนี้เนี่ยเรื่องของเทคโนโลยีของการชาร์จเข้าไปได้ไกลมากๆแล้วครับ เขาเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีการชาร์จด่วนแบบเมกะวัตต์ fast charge เทคโนโลยีนะครับ ซึ่งทาง BYD เนี่ยเขาก็ได้มีการพัฒนาในส่วนของตัวเบรดแบตเตอรี่ใหม่เนี่ยให้รองรับการถ่ายโอนประจุได้ เร็วขึ้นไวขึ้นนะครับ ซึ่งรองรับกำลังไฟสูงสุดถึง 1,000 โวลต์เลยนะครับ แล้วก็รองรับกระแสไฟจากการชาร์จสูงสุดได้ถึง 1,000 แอมป์กันเลย แล้วก็ยังรองรับกำลังไฟจากการชาร์จสูงสุดได้ถึง 1,000 กิโลวัตต์นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดในโลกตอนนี้เลยนะครับ ก็อย่างชื่อที่บอกนะครับ เมกะวัตต์นั่นก็คือกำลังไฟมหาศาลเลย แต่อันนี้ก็ยังเป็นในส่วนของ เทคโนโลยีต้นแบบที่มีอยู่นะครับ เขาโชว์ให้เห็นว่าตอนนี้การพัฒนาในเรื่องของการชาร์จของเขาเนี่ยไปไกลแค่ไหนแล้วนะครับ โซนฝั่งนี้ที่เราเห็นก็คือการโชว์ในเรื่องของเทคโนโลยีอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งก็จะมีทั้งระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่อัจฉริยะนะครับ D-Pilot นะครับ เป็นส่วนของแพลตฟอร์มอะไรต่างๆ และส่วนนี้ก็จะเป็นการจัดแสดงในส่วนของรถทั้งหมดที่มีนะครับ มีตัวที่ ตกแต่งพิเศษ จากเกม Black Myth หงอคงนะครับ จากการที่เราเดินดู รอบๆทั่วไปแล้วเนี่ย นอกจาก influ ต่างๆที่เขามาไลฟ์ขายของอะไรต่างๆกันแล้วเนี่ยนะฮะผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยให้ความสนใจกับในส่วนของเทคโนโลยีต่างๆกันมากเลยรวมถึง บริเวณด้านหลังตรงนี้นะครับคนค่อนข้างเยอะ เขาค่อนข้างให้ความสนใจกับในเรื่องของเทคโนโลยีการขับขี่อัจฉริยะอย่างตรงนี้เองเนี่ยเขาก็เป็นโซนที่แสดงให้เห็นถึงการทำงานของระบบการขับขี่อัจฉริยะของเขาเรื่องของ God Eye เรื่องของอะไรของเขาเนี่ยว่ามันมีการทำงานในจุดไหนที่สัมพันธ์กันบ้างนะครับซึ่งก็จะช่วยให้การขับขี่นั้นมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เดินพาอ้อมมาข้างหลังให้ดูในภาพรวมกว้างๆของ บูธของเขากันนะครับ ก็ถือว่าเป็นบูธที่ใหญ่มากเลยนะ แล้วหลายๆคนก็เนี่ย หลายคนเขาสนใจกันมากเลยนะเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยบางคนมายืน อยู่ในจุดหนึ่งเนี่ยก็จะมาดูรายละเอียดแล้วสอบถามรายละเอียดกันเยอะมากซึ่งบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะมาดูแค่ตัวรถอะไรต่างๆเรื่องของการโชว์เทคโนโลยีต่างๆพวกนี้จะไม่ค่อยได้คุยกันในเชิงลึกแต่สังเกตว่าหลายๆคนเนี่ยเขาจะคุยกันในเชิงลึกเลยแล้วก็เจ้าหน้าที่เขาก็จะให้ข้อมูลแบบค่อนข้างชัดเจนเลยแต่เสียดายอย่างเดียวเขา พูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้แค่นั้นเองใช้ Google Translate ตลอดทั้งงานเลยนะครับมาทางฝั่งโซนด้านนี้กันบ้าง ฝั่งนู้นก็จะเป็นรถในไซส์ใหญ่เป็น SUV อันนี้ก็เป็นรถไซส์เล็กนะฮะอย่างคันนี้เมื่อกี้เราก็ได้รีวิวคร่าวๆกันไปแล้วนะครับกับ Dolphin คันใหม่นะครับซึ่งอย่างรถบางคันที่เราเห็นเนี่ยนะครับ ที่ตรงหลังคารถเห็นเป็น ปูดๆนูนๆขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่อะไรนะฮะเป็นแท่นปล่อยโดรนที่ติดอยู่บนหลังคานะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาบอกเลยว่าเมื่อกี้ที่เราบอกไปนะฮะมันจะทำงานสามารถปล่อยโดรนได้ในช่วงความเร็วประมาณสัก 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็บินกลับมาจอดเองในรัศมีไม่เกิน2กิโลเมตรนะฮะแล้วเขาบินขับตามความเร็วได้ถึงประมาณสัก 50-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยก็ถือว่า เป็นเทคโนโลยีนะเป็นการ collab กันแต่ถามว่าจะเอามาใช้ไหม <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีใช้ไว้ทำไมนะครับแต่ก็แน่นอนเรื่องของเทคโนโลยีอะไรต่างๆที่ทาง BYD เขาทำเอาไว้ก็ เป็นการโชว์แหละพูดง่ายๆเลยนะฮะ ในนี้ก็ยังคงมีหลายรุ่นหลายคันนะครับซึ่ง ตอนนี้เองเนี่ยนะฮะถ้าพูดถึง ในภาพรวมเขาเนี่ยแน่นอนเรารู้ว่า BYD เนี่ยเขาก็มีความโดดเด่นในเรื่องของเทคโนโลยี EV เป็นยานยนต์ไฟฟ้าเป็นหลักแต่ว่าพอมาถึงณวันนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่เริ่มเปลี่ยนไปแล้วก็เพิ่มเติมขึ้นมานั่นก็คือการมีเครื่องยนต์เข้ามาทำงานเพิ่มด้วยอย่างตัวเทคโนโลยี DMI ที่เขามีเนี่ยนะครับ เป็นทั้งไฮบริดแล้วก็มีทั้ง Plug-in Hybrid ซึ่งในจีนเองเนี่ยเราก็จะเห็นว่ารถยนต์ของ BYD เองนอกจากจะมีไฟฟ้าแล้วเราเห็นตามท้องถนนเนี่ยก็จะมีรถที่เป็นพวก Plug-in Hybrid เพิ่มมากขึ้นด้วย อย่างในบ้านเราเองนะครับตอนนี้กระแสเรื่องของรถไฟฟ้าก็โอเค ยังพอมีอยู่ แต่สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาแล้วน่าสนใจมากขึ้นก็คือเทคโนโลยีเรื่องของ Plug-in Hybrid นั่นเอง ซึ่งทาง BYD เองเขาก็มีเป็นเทคโนโลยี DMI ตัวนี้ที่เพิ่มเติมเสริมเข้ามา และภายในงานนี้นะครับเราก็จะเห็นได้ว่ามีเทคโนโลยี DMI อยู่ในรถหลากหลายรุ่นด้วยเหมือนกันนะครับ นั่นก็ทำให้เราเห็นว่าตอนนี้ทางจีนเองเนี่ยก็เริ่มพัฒนาในส่วนของ power train เรื่องของอะไรต่างๆไปมากขึ้น โดยเฉพาะ BYD เองก็นอกจากจะชูเรื่องของเทคโนโลยีความปลอดภัยแล้วในเรื่องของ power train อะไรต่างๆ แล้วเนี่ย เรื่องของฟังก์ชันอะไรต่างๆที่เสริมเติมเพื่อมาเพื่อที่จะให้ตอบโจทย์ในการใช้งานก็ถือว่าทำได้มากยิ่งขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับในบูธของ BYD นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนอื่นๆของภายในงานนี้กันบ้างเท่าที่เวลาเรายังพอมีอยู่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากติดตามกด Subscribe ให้กับ Auto Update by Grand Prix Online กันไปด้วย แล้วก็ลาไปก่อนกับบูธของ BYD ที่งาน Auto Shanghai 2025 กันไป นี่เป็นเรื่องปกตินะ ที่นี่เขาเดินตัดกันแบบนี้แหละ <laughs> เอาละครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ